โยสวัสดีครับผม วันนี้ผมกับแอสซันสลอเดมิเช่นเคยนะครับวู้วู้เอาละฮะ วันนี้มากับเกม Lucky Neko คนเดิมเช่นเคยนะครับผม เอาละฮะวันนี้ผมเนี่ยเอางบมา ผมจำได้ว่าผมฝากเข้ามาที่ประมาณ ห้าร้อยป่ะ ห้าร้อยหรือสี่ร้อย โอเค สี่ร้อย บาทนะครับ ไป อันดับแรกเนี่ยผมกดเทอร์โบไปนะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ไม้สิบบาทเนี่ยจะเข้า combo โบบะแค่ไหนนะ เพราะว่าวันนี้ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ มันก็เกลือพอสมควรนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันดีกว่านะว่า ผมเนี่ยจะได้หรือไม่ได้นะ ไป ลุย เต็มแผงอย่างนี้สามสิบสามบาท เอ้ยแต่กำไรแม่งหายนะ แตกมาเต็มแผงเมื่อกี้แต่ว่ากำไรมันหายนะครับ น่าจะต้องรอมันเข้าคูณเยอะๆนะ คือเนี่ยเรากดไม้สิบบาทใช่ไหมแต่บางทีเนี่ยมันแตกมาแบบเหมือนจะเราได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้นะมันขาดทุนนะเออเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ของเกมนะ ไปครับ เต็มแผงแบบนี้ สี่สิบแปดบาท โอเค แต่ก็ยังไม่ขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนจะเยอะนะเห็นไหม big win มาสองรอบนะฮะเพื่อนๆ แต่ว่าดูดิ ยังไม่ถึงสี่ร้อยเลยนะ ทุนเรามาสี่ร้อยนะ ตอนนี้ขาดทุนไปเท่าไหร่นะเนี่ย จะร้อยหนึ่งแล้ว ไปฮะ ฟึบ ไม้สิบบาทก็โอเคนะ แต่ว่ามันแตกน้อยไปนิดนึงนะ combo มันไม่โบบะเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะสูง แค่ไหนก็ไป คูณสี่มา สวย เออสามสิบบาท แต่ก็ยังขาดทุนอยู่นะ ไอเวน ไปกันต่อครับผม ก็ต้องปั้นไปเรื่อยนะ เกมพวกนี้ต้องใจเย็นนะครับผม ใจร้อนนี่ไม่ได้นะ ใจร้อนนี่น่าจะหมดตูดอย่างเดียวเลยนะ ไป อือหืออยากได้ซูชินะ ขอเต็มแผงก็ได้ ขอไอโคมแดงก็ได้ มา ข้าวปั้นสลาย สวยครับผม สิบสองบาท แดนปลาดิบ เออ มา โอ้โห มา สี่บาทเนี่ยขาดทุนเหมือนเดิมนะ เหมือนจะได้เห็นไหมฮะ แต่ว่าดูสิ เหลือสามร้อยแล้วครับ ก้าวจริงเนี่ย ผมว่า มัน ต้องรอเข้า scatter นะ สวย ได้อยู่มั้ง เออ สามสิบบาทมาแล้ว ไปต่อ คูณสี่เข้ามา เท่าไหร่หกบาท ไอ้สัตว์ เฮ้ย ติดวาย ติดวาย สวย สิบหกบาท ติดวายอีกตัวหนึ่ง สวยครับผม แปดสิบสองบาทครับ มาแล้ว โอเค มันต้องแบบนี้ มันต้องโบโบวาแบบนี้ครับผม มันถึงจะปั้นกำไรต่อไปได้นะฮะ เขาปั้น สวย ขออีกนิดนึง เออ เอานะกำไรมาแล้วครับผม big win เอ้ย super mega win แน่นอน น่าสองร้อยแปดสิบหกบาทแล้วผม ไป ตอนนี้เรามีอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะ ได้กำไรมาอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบป่ะ เออ ไปฮะ อือหือ scatter เข้ามาเพื่อน ขอหน่อยเถอะ คือว่าเกมแมวเนี่ยต้องได้ scatter นะเอ้ยคูณหกสวยนะ แต่ได้เท่าไหร่เก้าบาทไอ้สัตว์เฮ้ยแมวทองสองใจ เออมาแล้วหกสิบบาท ไอ้เหี้ยแมวทองสองใจไอ้สัตว์ ร้อยหกเก้าครับผมเลขสวยนะ ไป ผมไม่อยากเปลี่ยนไม้นะผมรอ scatter มันเข้าเนี่ยผมยื้อมาสักพักนึงแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่เข้านะ สงสัยต้องเปลี่ยนไม้ฮะมันถึงจะเข้านะครับ ไป เพิ่มเป็นยี่สิบบาทไป โบะมา โบะมา ตึดอุ้ยสวย เออสี่ร้อยแปดสิบบาทนะผมขอพัดต่อไอ้เหี้ยเต็มแผงไอ้สัตว์สวย สองเจ็ดสองครับผม มาครับผม big super mega win เจ็ดห้าสองครับผมเอาแล้วเห็นไหมปั้นมาได้แล้วครับผม ถ้ามัน combo แบบเนี้ยเออผมว่า มันถึงจะปั้นขึ้นมาได้นะแต่ถ้าแบบ เรื่อยๆแบบเมื่อกี้นะก็คงจะแบบว่าไม่เท่าไหร่ครับ scatter มาสวยครับผม ไป ครั้งที่เก้าว่าไง เนี่ยผมจะบอกเลยนะว่าเกมแมวเนี่ยครั้งที่เก้า แปด เจ็ดเนี่ย ถ้าเก็บคูณเยอะได้เนี่ยยิ่งดีนะฮะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยต่อไปถ้ามันเข้า combo แตกเนี่ยมันยิ่งคูณเยอะเราก็ได้กำไรเยอะนะครับ แต่คูณไม่มาเลยสิ เท่าไหร่ฮะ big win เก้าสิบหกบาทโอเค ให้กูก็เอาหมดนะจังหวะนี้เต็มแผง แต่มันไม่มีคูณไงมันแค่คูณสี่อ่ะเจ็ดสิบสองบาทดูดิ เนี่ยเพื่อนๆถ้าเป็นคูณสิบขึ้นนะ บอกเลยมีรวย มีรวยเป็นมหาเศรษฐีดูไบ หนึ่งสี่สี่ครับโอเคก็ถือว่ากำไรยังมาอยู่นะ มาลุ้นคูณดีกว่าครับผม เหลือหกครั้งนะผมว่าน่าจะได้อยู่นะจริงๆ เจเต็มแผงเจ็ดสิบหกบาท อืม big win มาอีกแล้ว เจ็ดสิบหกบาท big win เข้าบ่อยมากนะ อ่ะเก็บคูณมายังไม่ถึงคูณสิบเลยนะ scatter ครั้งนี้นะ ไปคูณสิบถึงละ ดอกสุดท้ายไม่เคยให้กูโอ้โหเชี่ยเนี่ย เพื่อนๆดูถ้ามันคูณเยอะแบบนี้แต่แรกอะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันเข้าอะไรวะ What the fuck เชี่ย สองพันสองเมื่อกี้มันเข้าตัวอะไรเพื่อนๆผมเห็นแต่คูณนะผมไม่รู้มันเข้าตัวอะไรนะไอเชี่ยมาแล้วว่ะ สองพันหกร้อยครับผม จู่ๆก็มา อยากมาก็มาอยากไปก็ไป What the fuck ไปกันต่อครับลุย ซูชิไอหน้าปลาทู เฮ้ยเอสวยครับผม ซูชิต่อเปล่า เสียดายคมแดงนะไม่ติดมานะถ้าคมแดงติดเนี่ย scatter ห้าตัวไอ้สัตว์มาดิ เป็นไงพอเปลี่ยนไม้ใหม่ปุ๊บเข้าปั๊บนะ ไม้ที่สิบนี่คือความหวังหมู่บ้านของผมเลยนะบอกตรง เออมาอย่างนี้ก็ชอบสิครับ ผมขอคูณแบบเมื่อกี้ไอ้แค่มึงสองไม้สามไม้สุดท้ายเมื่อกี้ขอคูณแบบนั้นเลยอ่ะแบบติดกันแบบสี่ตัวอย่างเงี้ย มาแบบโบ๊ะเดียวเลยได้ไหมฟรีนี่ฟรี อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะ นั่นไงอย่าบอกนะว่ามึงไม่ให้กูไอ้สัตว์ สองสี่แปดนะผม ไปฮะ ลุย อ่ะคูณสิบโอเคได้อยู่นะคูณสิบเนี่ย มันต้องแบบนี้เออคูณมีคูณมี ผมว่าคูณเยอะยิ่งดีนะ มันดีแล้วนะฮะการที่เราคูณเยอะเนี่ย แต่มันเข้า combo แบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เฮ้ยพัดสวยเออมาเจ็ดร้อยหกสิบแปดแล้วผม combo ซูชิเออพันสองครับจะถึงหมื่นหรือเปล่า เฮ้ยผมว่าไม่สิทธิ์ถึงนะเอาจริง อีแค่แตกมาสองพันสองแล้วเพื่อนๆ ไปกันต่อ ผมว่าไม่สิทธิ์ถึงหมื่นได้ ถ้ามันแบบเข้าตัวแบบแผงๆแบบว่า combo สามสี่ combo ติดๆอย่างเงี้ยอย่างนี้ครับ โบะเข้ามาครับผมสองพันสามครับ ไปอีกคูณยี่สิบสี่แล้วเพื่อนๆ เอาว่ะ เท่าไหร่เมื่อกี้สองพันหกครับผมรวมกันทั้งหมดนะพระเจ้า เฮ้ยซูชิเออพันห้ามาดิ ติดวายมาด้วยเออ พัดโอ้โห อยากได้พัดอ่ะ สวย อืม สิบเออไอ้เชี่ย combo โคตรรัวนะ อย่างนี้ดิพันเจ็ดครับผมถึงหมื่นแล้วครับวู้ ไอ้ศาสตร์ combo โคตรมาว่ะ scatter มาสี่สิบนะ ความหวังหมู่บ้านนะหกแตกไอ้แตกมาหกพันเลยนะครับ อืมไม่ให้กูหรอกไม้สุดท้ายอ่ะ ไปครับผม น่าจะพอแค่นี้ครับผมวันนี้นะแตกมาหมื่นถึงครับผมจากสี่ร้อยนะสุดๆเลยครับผม เอาละถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอดซันด้วยนะครับผมแล้วเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับผมแอดจะได้แจกเยอะๆนะครับเอาละฮะวันนี้แอดซันก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆวันนี้แอดกิน ผัดหอยลายดีกว่าบ๊ายบาย